กราบสบายดีป้าลุงกะพบกับช่องบ่าวดุ่ยตามเคยเนาะมื้อนี้กะ มาเกี่ยวข้าวที่นาลุงบอยเนาะ กะ รอบแลงเนาะนี่ก็ลงรอบแลงแล้ว กะไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ
สบายดีปะลุงน้องมาไปตากล้องให้ปะลุงเอ้ย เมื่อยลงเกี่ยวเขาตอนแรกปะลุงเอ้ย เฮ้ยเมื่อย เฮ้ย เล่นไล่เมื่อยโพด
เอาเพียงใส่หนักเนี่ย
ฮ่า ป้าสะจ่อยเป็นยังปะลุงคือตาเขียวเลยสะจ่อยนะ สะจ่อยอยากง่าย โอ้ยแหลนปะลุงเอ้ยน้องมาหักแหลนมาเมื่อกี้เมื่อยเลย
มาลูก ยังร้อย
น้องสละแล้วก็เอ้ยแคท
นี่มาปูนี่เครื่องบักนาคนี่
อันนี้อาจะคือบุลงหายาอะไรอ่ะ อืม
ลาเกี่ยวไอ้เกี่ยวอี
บ้าเด้อ บืนเหมือนกันนะอาบืนเหมือนกันได้ บืนคนเขา
คนขายได้คนได้คนตอนบ่ายตอนเช้าก็มาเกี่ยวข้าว
คนก็ว่าอยู่เนาะ
ดุยมื้ออื่นจะไปใส่
บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปใส่เพิ่นว่า
แล้วก็มาเกี่ยวข้าวหยาคือเก่า กูเลยทันแล้วลูก
นี่บ่รอดเนาะ
แม่น
แล้วเกี่ยวข้าวหยาคือเก่าเพิ่นว่า
บ่ยากบ่ยากเกี่ยวข้าวหญ้าซื่อ น้องมดเกี่ยวม่วนๆนะปะลุงเอ้ย คันบ่มีผู้สาวนี่ก็บ่ม่วนนะปะลุงเอ้ย
ม่วนจนอยากหายเมื่อเนาะ
โอ้ยจะจักโอ้ยแบบว่าขอโทษเลยปะลุงเอ้ย
พี่มายืนถ่ายทางหน้าพี่
อ๋อนี่
มาถ่ายอากนหน้านี้
จันบ่ โอ้ย
มาแท้ๆทางหลังนั่น
เอา ไอ้แค่เรามักกันอยู่ข้างล่าง เขาว่ามองข้างล่างจะได้ก็งามเขาว่า
เจ้าของโทรศัพท์มันหมัก จับกล่องเฮาเลยนั่นน่ะเนาะ โอ้ค่ะค่ะ
อ่าตัดสีดำลุงเอ้ย ปุ้ยคืองามแต่เด้เนาะ
หายมันบ่มีหยา มันมีหยา
โอ้ยบ่ย่องก็ได้ล่ะบ่มีลูกอม
โอ้ยมันเกี่ยวไปเบิดกี่ดอก
อ้าวบุ้ยลูกอมว่าซั่น
บ่ได้แกลงให้มันบ่มีหยาก่อน
งามอีหลีเด้ออ่า
อืม
งามบ่
งามก็บ่มีลูกอมล่ะเนอะ
บ่มีลูกอมก็ไปเกี่ยวข้าวซอยกันก็ได้
บ่เป็นหยัง เกรงใจ
เกใจบ่ <laughs> ตัวเกี่ยวตะแลงไข่แต่บ่มีปัญญาตรงนี้เฮาก็มีเติบอยู่แล้วเนาะ ฮะ
ยังได้บ่
แล้วอยู่สามไห้สี่ไห้ห้าไห้หกไห้เจ็ดไห้
อะไรมันบอกกุ้มมือไปนะแม่มือแกเอาคนงานมานะมอด
ฮะ
มันบอกกุ้มมือไปนะแม่มือแกเอาคนงานมาสินะ
ข้อยก็ว่าอยู่
ได้คนจะคน
ได้สิบคนบ่ลุงเอ้ย
ในสิบคนก็มาปั้นมาหาไป
ปัญหาบ่ แดดขนาดน้อย โอ้ทั้งผู้คนคนจะไปจักคนนะหาคนหกคนหกคนมานะ คนหาคนลุงเอ้ย
นับรถนับบ่ทันหาเด้อสิ
มีเบา บ่าวยังวะเบาต้า เบาลุง เคยละ แล้วก็ผู้หนึ่งอ่ะไผก็น้องนะน้องชายแล้วนะแล้วก็อายแล้วนะไผ โห จักชื่อหยัง
น้องนำโซ่
เออนั่นน่ะเอ้ ฮ้อนแห้งด้วยพอพิษว่าถือกว่าซั่น
แต่บ่จักสื่อเขา
เอา
มันบ่าแดดบ่
หมูจักซื้อเขาเห็นว่า
แม่นน้องมดเราอั่นแขนมะขาม
แค่แค่ตอนประแดกความบ่ลุงเอ้ย
เอาบ่แน่ลอง
เราแลกกินบ่เอิ้นหมู่
ฮะ
เอาบ่แน่ลอง
ฉันเกี่ยวบ่
มันสิแม่นหยังแหละ
เอา คันฉันเกี่ยวน่ะบ่เอาคันอย่างอื่นน่ะเอาเบิด
อ่าคันแข่งใช่
<laughs> บ่เอาแต่ต้องมีสันบ่ลุงเอ้ย
บ่เอามีชันบ่
อืม
เอาคมเอาจ้ะ
<laughs>
คมเกี่ยวเนี่ย
เอาบ่หัวซะ
ฮะ
เอาบ่หัว
บ่นะหัวเข่า
จังมันสิหัวยังนั้นจังสิเขี่ยลง
<laughs> โอ้ยอยู่เทิงยังเลยอยู่จักไห้บ่ลุงเอ้ย อ่าแต่ยังหลายเบิดละซาอยู่หน้าหน้าน่ะ
ยัง
ยังอยู่
ก็ยังว่าบ่ทันแล้วบ่ทันเละ
เออ อยู่แล้วถ้าลุ่มมัน
มันพอไปแต่คนขี้ตกเลย
ข้อยก็ว่าอยู่
บ่ตกดอก
เดี๋ยวตกได้เห็นว่ากับมื้ออื่นน้ำมดคนเขา
ตกแห้งๆเนี่ยแม่นะน้องมดจ้างคนอยู่นี่ป้าลุงเอ้ย
เอ้าไอ้แคทว่าให้ตกแห้งๆ ตกแห้งๆก็บ่ให้ตกแถวบ้านน้องมดได้ปะลุง
ตกอยู่บ้านน้องมดน่ะแหละบ่ต้องมาตกดอกอยู่บ้านโนนสูงนี่ป้าลุง
ตกลงมาเดี๋ยวนี้เลยสับปะโลง <laughs> เดี๋ยวนี้เลยปะลุงจะได้เกิดไปไหวอีกบ่ <laughs> เมื่อนี้น้องมดน้องมดมากินข้าวอยู่เฮือนเจ้าของว่าซั่น มาฮอดโลดมีตั้งแต่ผู้สาว
ได้ยังสู่คนงานกินเลย
ฮะ
ได้ยังสู่คนงานกิน
ได้ ละ ปลาปลาจักปลาหยังลืมนะปลานิลแล้วก็เห็นหยังบ่ฮู้ หลายอย่าง
ตาลายช่างบ่
น่าจะแม่ แต่อีพ่อไปสั่งอันนั้นใส่ เดี๋ยวบักหลาย
เรือนกอง
ฮะ เออ อาชีวิตงานแต่ว่า อ้าวบ่อยากให้ข้อยคนข่าวบ่ เกียร์โลกเพิ่นนะ โอ้เย็นเดี๋ยวบ่ลงให้ลมมาเลย ป้าตัวบ่ลงอีช้างกินอันนี้นะ ว่าอีช้างกินอันนี้นะ อุ้ย ปลาให้นะก็แม่นบ่ลุงเอ้ยอ้าวเฮ็ดไก่บ่ลุงเอ้ยไก่กับเป็ดกินแต่จากเบิด แต่จากเบิดให้ ให้นี่ก็แม่นให้นี่ก็แม่นบ่ลุงเอ้ย ปลาตัวมีแต่ไก่เป็ดกิน มันเป็นหนีบลงไอ้ผู้ กันพาย โอ้ยเย็นเลยเนาะ ก็จะลงหาอะไรมัน
อ้าวตอนนี้มันพันเฮ็ดหุ่นเด้มันเดะแห้ง
ลงหาได้ปะเนี่ยคนจนยอมเป็ดไก่ยังคือกินกระดอกกระดี่อะทับลุงเลยให้ถึงก็แม่น
แปลว่าให้นั่นนะ
ข้านกินแล้ว ก็เป็ดไก่ข้านกินแล้ว
แบบว่าแบบว่ากินอิ่มบ่คุโต
แม่น ก็บ่บ่บ่เป็นหยังจำบ่ได้เกลือตอนแรกอยู่
แปลว่าแต่ละมื้อบ่ต้องบ่ต้องเกลือ
แม่น
ลงมากินอยู่ไหนาเลย
อืม เอาคือมาแล้วบ่ลุงนี่มันก็คักแล้วนั่น
ก็คือที่เราเห็นนี่แหละน้องมอส
<laughs> กินหยองบ่เนาะ เป็ดไก่เหยียบลุงเอ้ย ว่าเจ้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 าแสงขึ้นจำอยู่นี่ มันคือบ่ขึ้นจำ
เอา
ฮะ
เอาขึ้นจำ
โอ้มันก็จังเจ๊ง
เอ้าเยอะเฮ็ด
โอ้เย็นเลยบ่ลุงเอ้ย คือมาแล้วบ่ลุงเอ้ยเบิ่งคือฝนสิตกบ่ลุงเอ้ย
แม่นบ่ดุยเจ้าว่าลงหน้าให้นี่
หักป่าหักผ้า แจ้งขนาดบ่ลุงเอ้ยยังว่าฝนสิตก
อันเจ้านี่น่ะเล่มเมาอยู่บ่นี่
เอา
อ่าเจ้าคือบ่จกจงไว้เป็ดให้ไก่กิน เอ้าบ่น้องสลาว่ะ น้องมอสว่าสิจงไว้เป็ดให้ไก่กินอยู่ เป็ดไก่บ่ลุงเอ้ยเต็มให้นาให้เทิงนี่ก็เต็กจะมาจักโตบ่ลุง ไอ้แคทแดดก็บ่แดดแต่อยากได้ตัวใด
แดดก็บ่แดดอยากได้ตัวใดอยากได้ฝนตก
<laughs> โอ้ย
ก็ไปจะลอยแต่น้องมอส
แม่นน้องว่าบ่เกี่ยวข่าวมื้อนี้ว่าต้องแคทบ่อยากได้ตอนฝนตกว่าซั่น แดดก็บ่แดดอยากได้ตัวใด โอ้เป็นตาคักเนาะบ่ลุงคนเขา
แดดก็บ่แดดฝนตกพี่น้องเอ้ย
อยากได้ตอนฝนตกเพิ่นว่า
ถ้าฝนตกนี่ได้ขึ้นรอดแต่หน้าน้องสลาน
<laughs> เออข้อยก็ว่าอยู่ ข้อยสิลงแล้วข้อยบ่ขึ้น
น่ะบ่มีขึ้นเลย
ฝนตกก็คือเก่านะอากระเทยแหละเนาะได้เกี่ยวคือเก่า
เออบ่มีขึ้นเลยเพิ่นว่าให้ลุยเกี่ยวเลย
แม่น ไปเสือดำหน้าลงมาเกี่ยวเลยปะลุงเอ้ย <laughs> เหมือนเสือกันพ่น ฮักก็คือบ่ลุงเอ้ยเนาะ
ลุงเอ้ยฮะก็บ่ได้เกี่ยวข้าวหญ้าให้เดียวให้เจ้าน้องสลาก็พาลงหญ้าคือเก่า
เอ้อข้อยก็ว่าอยู่ ว่าเจ้าคือบ่พาเกี่ยวให้มีหยาอะไรมันยากได้ให้มีหยาน่ะ นั่นคนน้อยอันดอก บื้นอันไหน โอ้หลายบ่ ต้องสละเอาไม่อื่นแห่งหลาย ทางพุ่นผเดกทางทางผีปทุม
บ่ดุยก็อยากโคล่าเลย
<laughs> ยอมยอมบ่
ยังบ่
สดจอยไปลงไงแล้วก็จีดำแล้วก็ไผวะ
บ่ดุยอยากโคล่า
อยากกินส้มเด้เนาะว่ามาเลย
ยังบ่ได้ว่าสิล่านะบ่ได้ไปบ่ได้บอกซื่อๆ
ป้าตัวฮักไอเห็นหน้าเจ๊แคทบ่ลุงเอ้ยหน้าขาวอีกลงเกี่ยวเขาบ่ลุงเอ้ยถ้าหน้าขาวบ่ลุงเอ้ยลงเกี่ยวเขา
ใส่แป้งต่างชาติ
ฮะ
ใส่แป้งต่างชาติ
พูนน่ะแป้งตั้งซาดพูนบ่ลุงเอ้ยคือแป้ง
พม่า
พูนน่ะ ใส่ท่าแล้วบ่คันคายบ่ ท่าแล้วบ่คันคายบ่
ไม่ข้ามันก็อยู่ในหนาเนี่ยมันสิคันค่ายเนาะได
เอ้า <laughs> เจ๊แคทฮักน้องมดดับลุงเอ้ยอย่าให้น้องมดฮักขึ้นเด้อลุงเอ้ย
เฮ็ดแนวทามเนาะปะลุง ท่าเลยบ่คันค่ายบ่ว่าซั่น ถ้ามันคันค่ายสิท่าบ่เนาะปะลุง
<laughs>
สิไปได้ยัง
ว่าแล้วมาเกี่ยวข้าวนี่ถ้าแล้วมันกันคันคายบ่บอกจะบ่อยากตื่นปุลุงไง
ท่าแล้วมันบอกคนหนาบักหลาแดด
หรือมันจะออกข้อหนาบ่เออ คอยวางวางที่ขึ้นนี่แสบนะแสบนะ ไอ้ลุงแว่น อันหยัง
ลืมสื่อ
ลายคลิปแม่ ว้าย ลืมชื่อปุลุงเอ้ย
ลืมสื่อเจ้าของซ่องอีกแหละ
แม่น
ซื้อยากโพดจน
ลืม
เยี่ยมสื่อให้ใหม่แซ่นมอดเอ้ย
อ่ากะมาฮอดนี้กะบ่าว ดุ่ยกะสิขอลา เด้อทุกคนกะฝากกดติดตามช่องบ่าว ดุ่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้
ส่องเบาดุยปะลุงเอ้ย
เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าว ดุ่ยเฮ็ดคลิปต่อไปกะ
แม่น
สบายดี
ถ้าบ่คลิปหน้าปะลุงสบายดี